เชียบ
ผมพ่อประมาณไหนคะ สวัสดีค่ะก็สู่รายการ SugusHehaaTV ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะมาตัดผมหน้าม้าน้องซูกัสนั่นเองค่ะ เป็นการตัดผมครั้งแรกนะคะพี่ๆดูสิคะว่าน้องซูกัสจะสวยหรือเปล่า โอ้โหดูสิคะดูสิคะ
พร้อมนะฮะอยากตัดผม
พร้อมอยากตัดผมแล้วนะคะพี่ๆตื่นเต้นมากนั่งเลยค่ะ
นั่งเลย
คุณลูกค้านั่งเลยค่ะ
ครับลูกค้าเจ้าแรกของเรา
คุณค่ะเจ้าแรกของคุณแม่นะคะ คุณแม่ barber นะคะพี่ๆคุณแม่ barber
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ คุณลูกค้า สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า โอ้โห
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตัดที่จะตัดผมนะ
โอ้ค่ะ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 นี่นะคะพี่ๆคุณแม่ก็จะเตรียมผ้าอ้อมนะคะ เพื่อกันผมนะคะพี่ๆค่ะค่ะ
ใช่
แล้วก็เราก็จะมีกรรไกรนะคะ แต่นี่คุณแม่ใช้กรรไกรตัดขนจมูกนะคะ เพราะว่าไม่คมแบบว่าตรงเกินไปนะพี่ๆเพราะว่าคุณแม่กลัวนะคะ ถ้าใหญ่มากนี่คุณแม่เอาเล็กๆพอนะคะ แล้วจะมีความโค้งด้วยนะคะพี่ๆนี่แม่เป็นอันตรายของน้องซูกัสด้วยนะคะ
โอเคโอเคโอเค
แล้วก็จะมีหวี
มา มีเล็กนะฮะ
อ้อมนะคะ
เดี๋ยวก็อ้อมมา
เดี๋ยวให้น้องซูกัสนั่งก่อนเลยค่ะ
นั่งเลยค่ะ
คุณลูกค้านั่งเลยค่ะ
นี่น้อง
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้า
ครับบาร์เบอร์นะครับ
เอาทรงไหนดีคะ
เอาทรงอะไรเอ่ย
เอาทรงไหนดีคะ
ฮะเอาทรงหน้ามาแล้วกัน
เอาทรงไหนดีคะนี่นะคะ นี่เป็นรูปสัตว์ด้วยนะคะ นี่นี่นี่สิงโตไง สิงโตค่ะ คุณแม่จะผูกไว้นะคะพี่ๆ
ต้องใส่ก่อนนะถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะเข้าไปนะคะ
ใส่เสื้อนะน้องจะคันนะ เอา
อ้าว
นี่เราก็ใส่ น้องสุกัสเรียบร้อยนะครับนี่เราก็มีของเล่นด้วยนะ
เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องสุกัสจะไม่อยู่นิ่ง
เพื่อล่อนะคะพี่ๆล่อน้องสุกัส
นี่เอาเล่นยังไงเล่นยังไง เอ๊ะโอเคโอเค
นี่นะคะ คุณแม่ก็จะทำการแยกผมนะคะพี่ๆนี่ค่ะ มาผมมาข้างหน้านะคะไว้ผมหน้ามานะคะ
ใช่ผมหน้าน้องยาวมากเห็นไหมจิ้มตานะ
เห็นปะ ทิ่มตาเลยนะคะ
เราเลยต้องตัดนะฮะ
คุณแม่ก็ต้องเอานี่ค่ะฉีดเลยนะคะ คุณพ่อ1 2 3อ้าวสุกัสดูสิอ้าวอ้าวไม่ใช่สงกรานต์หรอไม่ใช่สงกรานต์ค่ะ อ้าวไม่ใช่สงกรานต์ค่ะ มา คุณพ่อเก็บค่ะ คุณพ่อ
โอเคมาเรียกแล้วเราก็เริ่มตัดเลยดีกว่า จะยอมไหม จะยอมไหมเนี่ย
เราก็เริ่มตัดกันเลยนะคะ
ฮะ อุตส่าห์รีบวิ่งมานั่งโต๊ะตอนนี้จะยอมตัดให้ง่ายๆหรือเปล่า
นี่แม่ตัดก่อนแม่ตัดก่อนอยู่เฉยอยู่เฉย
แหว่งๆนะไม่เอาแหว่งนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
นิ่งๆนะลูก
อยู่เฉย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 ค่ะ
ห้ามนิ่งๆไม่นิ่งอย่าแหว่งนะลูกนะ
อ้าว
อยากหวีเอง อยากหวีเองนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนน้องสุกัสฉีกก่อนน้องสุกัสฉีกก่อน อ่ะฉีกฉีกกะทิว่าก่อน
โอเค
นี่ไม่ยอมฉีดนะคะพี่ๆคุณแม่ก็จะทำอย่างนี้ค่ะฉีดใส่หวีนะคะแล้วก็มาหวีน้องสุกัสจะง่ายกว่านะคะ
แล้วก็ น้องอาจจะพุ่งเข้าตาเขาเลย
ใช่คุณแม่แบ่งผมก่อนนะคะ เดี๋ยวผมหน้ามาจะกลายเป็นหน้าอื่นนะพี่
โอเคโอเคโอเค ช่างบอกเร็วๆหน่อย
เริ่มเลยค่ะ นี่นะคะ เราจะตัดประมาณนี้นะคะพี่ๆนี่เดี๋ยวคุณแม่จับน้องสุกัสก่อนค่ะ
แล้วเราจะไว้ยาวแต่ว่าผมมันทิ่มตาน้องเราต้องตัดนะ
น้องจะรำคาญคันนะคะคุณพ่อ
อ่า
อ้าว นี่ค่ะคุณพ่อประมาณนี้
โอเค
น้องซูกัสอยู่เฉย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 
ระวังแหว่งนะลูกระวังแหว่ง
อยู่เฉย อยู่เฉย อยู่เฉยค่ะเดี๋ยวคุณแม่นี้ก่อนนะคะคุณพ่อ
เชียบ
คุณพ่อประมาณไหนคะ คิวนะคะ อยู่เฉยอยู่เฉยค่ะอยู่เฉย คุณแม่มือสั่นเลยนะคะพี่ เดี๋ยวคุณแม่จะไป
<laughs> นิ่งเลย
<laughs> เดี๋ยวเราพักก่อนนะคะเดี๋ยวเราหวีก่อนหวีดูซิ ว่า
ตรงไหม
ตรงไหมคะ
หรือเบี้ยว
คุณแม่ต้องค่อยๆเล็มนะคะพี่ๆเพราะว่าคุณแม่กลัวแหว่งค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะคะคุณแม่จะ
ถ้าแหว่งก็กลายเป็นแมนโจนนะ
<laughs> โอ้ยเอาสุกัสอันนี้ค่ะ บัดลงมา เอาสุกัสอยู่เฉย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  อยู่เฉย
ระวังตัดคิ้วน้องสุกัสนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยค่ะ นี่นะคะคุณพ่อ นี่
นี่เป็นไงลูกฮะ
เราจะค่อยๆนะคะคุณพ่อ
ไม่ทิ่มตาหนูแล้วนะเนี่ยเห็นไหม
เราจะค่อยๆทำนะคะคุณแม่ก็กลัวแหว่งเหมือนกันนะเนี่ย
เออไม่ทิ่มตาหนูแล้วหนู
มันจะเป็นหน้าม้าสไลด์นะคะคุณพ่อ
จะรู้สึกมองที่ไหนก็ไม่มีอะไรมาทิ่มตานะ
เดี๋ยวคุณแม่ทำตรงนี้ค่ะคุณพ่ออ้าวอย่างนี้นะคะแม่ทำอย่างนี้นะคะน้องสุกัส คุณพ่อดูสิเท่ากันหรือยังคะเดี๋ยวเพราะว่าน้องยังไม่นี่แล้วคุณพ่อ
อืม
เพราะว่าน้องยังไม่นิ่งนะคะเดี๋ยวคุณแม่ต้องเล็มนิดนึงนะ
ข้างขวาข้างขวายังยาวอยู่
เดี๋ยวรอก่อนค่ะคุณพ่อ
ไอ้ข้างซ้ายยังยาวอยู่
โอเคน้องสุกัสน้องสุกัสอยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยน้องสุกัสอยู่เฉยอยู่เฉยค่ะโอเค อยู่เฉยค่ะอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดนึงนิดนึงค่ะ
จะเสร็จแล้ว
อยู่เฉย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 
นี่ระวังตัดคิ้วนะฮะนี่
นี่ค่ะ อยู่เฉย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 เหมือนโดนล็อกคอนะคุณพ่ออยู่เฉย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 
ตอนนี้ก็ให้ตัดนิ่งๆนะ โตไปอาจจะไม่นิ่งอย่างนี้ก็ได้
อยู่เฉยอยู่เฉย
เดี๋ยวแหว่งนะลูกนิ่งนะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
โอเค
อยู่เฉยอยู่เฉยค่ะลูกค่ะลูกค่ะลูกอ๋อค่ะ
โอเคโอเคเอาเขย่าเขย่าเขย่า
อะอยากอยู่เฉยอยู่เฉยค่ะ
นิ่งลูก
คุณแม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามีดตัดเล็บไม่ค่อยน่า อันตรายนะคะคุณพ่อ
โอเค พอแล้ว เดี๋ยวจะแหว่งไปมากกว่านี้โอเคยังพอยัง
เย้ เดี๋ยวคุณแม่จะลองอีกนิดนึงนะคะคุณพ่อ เราต้องดูความในนี้ก่อนนะคะคุณพ่อความเท่ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอกันค่ะรอกันค่ะ รอกันค่ะ ว้าวคุณพี่สวยหรือยังคะนี่คุณแม่มืออาชีพมากเลยนะคะคุณพ่อดูสิ
ว้าโอเคแล้ว
คุณพ่อพอหรือยังคะความยาว หรือว่าจะเอาขึ้นมานิดนึง
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บตา
kiss kiss kiss
พอแล้วพอแล้วเพราะว่า
แค่นี้เหรอคะ
โอเคแล้ว
คุณพ่อไม่เอาขึ้นมาอีกเหรอคะ
ผมจะได้ยาวตามด้านหลังนะ
โอเค
ขอแค่ไม่ทิ่มตาน้องก็พอแล้ว
โอเคประมาณนี้นะคะน่ารักแล้วนะคะ
เสร็จหรือยังครับแม่
คุณพ่อว่าตรงหรือยังคะ
โอเคแล้วนะครับ
นี่พี่ว่าตรงหรือยังคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราจะไปแปลงโฉมน้องซูกัสเป็นตุ๊กตานะคะ ตัวผมใหม่ของน้องซูกัสนี่คุณพ่อข้างหลังคุณน้องซูกัสจะเป็นรอนอยู่แล้วนะคะคุณพ่อนี่
ใช่ใช่
คุณแม่ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคุณแม่แค่ทำให้มันฟูๆนะคะจะได้เป็นรอนเหมือนตุ๊กตานะคะคุณพ่อ
เราไปเปลี่ยนชุดกันเลยน้องสุกัส
ฟิ
สุกัสเย้ยิ้มก่อนยิ้มก่อน
ว เย้ นี่นะคะเมื่อกี้น้องซูกัสให้ตังค์คุณแม่นะคะนี่ปึกหนึ่งเลยนะคะคุณพ่อนี่ค่ะตัดผมคุณแม่นะคะนี่นะคะคุณแม่ก็แต่งตัว ตุ๊กตาน้องซูกัสเสร็จแล้วค่ะ นี่พี่ๆว่าเหมือนตุ๊กตาไหมคะ
ว้าวตุ๊กตาตัดผมหน้าม้าด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะตุ๊กตาตัดผมหน้ามาเป็นตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเอง้
เย กินนมกินนมกินนม
กินนมแล้วจะอารมณ์ดีนะคะน้องซูกัส
ได้นี่เราตัดผมใหม่ให้น้องสุกัสนะ
เข้ากันเลยนะคะคุณพ่อน่ารักเลย
ว้าว นี่ก็หนูน้อยหมวกแดงเนี่ย
อันนี้หนูน้อยหมวกไม่แดงนะคะหนูน้อยหมวกม่วง อ้าว
วิ่งกระเป๋าซะละ
อะไรคะลูก
ยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยไปเดินเดินเดิน
เอาเหอะตั้งไว้อย่างนั้นนะคะ เอาเลยไปเลยบ๊ายบาย
โอ้โหเดิน เดินไปเท้า อ้าวเดินมาเลย เดินมาเลยเย้
น้องสุกัสจะพาทัวร์หมู่บ้านนะคะพี่ๆ
เย้ นี่คุณนา
จะไปเก็บดอกที่ไหนคะคุณนาย
ผมใหม่นะผมเด็กฝรั่งเลยนะฮะ
และก็จบแล้วนะคะกับการตัดผมหน้ามาครั้งแรกของน้องซูกัสนะคะแล้วก็แต่งตัวตุ๊กตาครั้งแรกของน้องซูกัสด้วยนะคะว่าเหมือนไหมถ้าพี่ๆชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เย้ จบจบ จบโอ้ยฟินเลย
<laughs>